สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยที่ผมกำลังชอบมากๆอยู่ในตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องราวของเราพ่อค้ายาในเม็กซิโกหรือโคลัมเบียนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าดูมาจากซีรีส์ Narcos ใน Netflix นะครับผมก็เป็นอะไรที่มันมากๆเลยครับเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาลีคาเทลเรื่องราวของปาโบเอสโคบาแห่งเมเดยีนคาเทลนะครับผมหรือว่าแบบซินาลัวคาเทลของเอลชาโปโอ้โหมันมีเรื่องเยอะมากๆเลยกัวราร่าคาเทลของแบบมิเกลอังเคลเฟลิกไกอาโดเนี่ยสนุกมากๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนล่ะผมก็แนะนำให้ทุกคนไปดูกันนะครับผมเราจะได้รู้ถึงประวัติของการค้ายาบนโลกนี้มากขึ้นนะครับผมว่ามันแบบโหดร้ายและมันดุเดือดขนาดไหนนะครับเจ๋งมากๆเลยเป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าแบบทำออกมาสุดยอดนะครับผมแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับพวกพ่อค้ายาเนี่ยจริงๆเราก็ได้ทำไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของโอวิดิโอกุสมานนะครับผมก็คือลูกของเอลชาโปหรือเขาได้รับฉายาว่าเอลนูเอโวลาตอนนะครับที่เรียกได้ว่าโดนจับเนี่ยนะครับผมแต่รัฐบาลนะต้องปล่อยตัวออกมาเลยเรียกได้ว่ากองทัพเนี่ยใหญ่จนแบบว่ารัฐบาลนะก็ยังต้องยอมเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมมันก็ทำให้ผมสงสัยว่าแบบเออแล้วแบบนี้เนี่ยชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงชาวบ้านที่ซินาลัวเมืองของแบบไอซินาลัวคาเทลเมืองของเอลชาโปอย่างเงี้ยเฮ้ยชาวบ้านมันอยู่กันได้เหรอยิงกันบ่อยขนาดนั้นนะครับผมซึ่งพอผมได้ไปทำ research เพิ่มมาเนี่ยแบบว่าในซีรีส์มันก็ไม่ได้เล่าอะไรตรงนั้นเยอะไงเราก็ได้รู้ว่าอ๋อชาวบ้านเนี่ยเขาเกิดมาเขาก็อยู่กับที่แบบนั้นมาอยู่แล้วมันเป็นวิถีชีวิตของเขาไปแล้วแล้วก็เรียกได้ว่าคนในเมืองเองเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับไอ้พวกคาเทลพวกเนี้ยเยอะมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่ามันฝังรากลึกจนกลายเป็นวิถีชีวิตไปแล้วแล้วก็เรียกได้ว่าชาวบ้านหลายๆคนเนี่ยชาวบ้านหลายๆส่วนเองอ่ะก็เลือกที่จะช่วยเหลือคาเทลด้วยซ้ำไปและนั่นมันก็ทำให้ผมเองอ่ะตั้งคำถามเพิ่มขึ้นมาอีกว่าแล้วทำไมชาวบ้านเนี่ยถึงต้องมาช่วยเหลือแก๊งค้ายาอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนละเราก็ไปทำ research กันมาแบบลึกมากๆเลยและเราจะมาเปิดเผยทุกอย่างให้กับท่านผู้ชมได้รู้กันนะครับว่าทำไมชาวบ้านในเม็กซิโกหรือว่าชาวบ้านในอเมริกาใต้หลายๆที่ถึงสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือเหล่าพ่อค้ายาที่เรียกได้ว่าดูจะเป็นอันตรายมากๆเลยถูกไหมโอเคนะครับเรามาเริ่มฟังกันเลยสาเหตุหลักๆที่ชาวบ้านเนี่ยเลือกที่จะช่วยแก๊งค้ายานะครับมีอยู่สองอย่างนั่นเองครับหนึ่งเลยนะครับผมก็คือพวกเขาเนี่ยอยากจะสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือแก๊งค้ายาเพราะว่าแก๊งค้ายาเนี่ยนะครับผมให้ประโยชน์กับพวกเขาเยอะมากๆเลยเป็นคนพัฒนาชุมชนตรงนั้นเรียกได้ว่าผมไปดูในสารคดีมาเนี่ยตอนที่เดินทางไปยังแบบจังหวัดไกลๆของเม็กซิโกนะถนนมันก็จะเป็นถนนลูกรังอะไรแบบนี้ถูกไหมถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแต่พอเข้าเขตเมืองหรือว่าเข้าเขตบางเขตเนี่ยโอ้โหถนนแม่งแบบกลายเป็นถนนเรียบทันทีอะแล้วก็เรียบปื๊ดถนนดีเลยนะครับผมซึ่งถนนพวกนั้นเนี่ยก็ถูกสร้างโดยคาเทลแก๊งค้ายาต่างๆนั่นแหละเหล่า facility ต่างๆนะครับผมมีทั้งโรงพยาบาลมีทั้งโรงเรียนมีทั้งสนามฟุตบอลทีมฟุตบอล ทำแบบหลายอย่างมากๆให้กับชุมชนเลยเนี่ยเหมือนทางคาเทลเองอ่ะก็ลงทุนกับผู้คนเหมือนกันเพื่อที่จะให้ผู้คนเนี่ยนะครับผมเข้ามาช่วยเหลือหรือสนับสนุนพวกเขาบางทีเนี่ยงานคริสต์มาสอย่างเงี้ยอย่างตัวของ โอ วี ดี โอ นะครับผมก็แบบแจกรถเลยนะครับให้กับชาวบ้านเลยเนี่ยแจกกันไปเลยเอาไปเลยเอาไปใช้กันเลยอะไรแบบนี้นะครับผมหรือรวมไปถึงทุนการศึกษาต่างๆเนี่ยทางคาเทลเองก็สนับสนุนให้นะครับผมเรียนมหาลัยเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายให้นะครับผมอุ้ยบ้านขัดสนอะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้นะครับซึ่งนั่นแหละครับก็เป็นการซื้อใจประชาชนนั่นเองรัฐบาลไม่เห็นเคยมาให้ทุนการศึกษาไม่แบบไม่มาจ่ายให้ลูกฉันเลยไม่ได้มาแจกรถให้ฉันนี่ก็เลือกช่วยคาเทลสิโอ้โหดูดิก่อนคาเทลมาเนี่ยถนนเป็นถนนลูกรังเลยนะพอพอมาถึงโอ้โหเป็นไงถนนเรียบถนนเรียบ support อย่างดีนะครับผมแน่นอนเลยครับนั่นแหละครับก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเลือกที่จะช่วยคาเทลนั่นเองครับผมหรือในบางทีเองเนี่ยเลือกที่จะเป็นกองกำลังให้กับคาเทลเลยนะคาเทลเองก็ฉลาดไงโอ้โหมีทหารของตัวเองแล้วถูกปะชาวบ้านอยากมาช่วยด้วยเอาสบายดีครับผมเพราะว่าในเมืองเองอ่ะบางจุดอ่ะมันเป็นจุดที่มีหลายแก๊งเข้ามาไงชาวบ้านก็ต้องเลือกข้างอ่ะแบบโอ้โหคนนี้ช่วยเราคนนี้ให้รถเราเราก็อยากช่วยเขาคาเทลก็ได้เดี๋ยวฝึกให้เอาปืนไปเลยนะครับผมช่วยคาเทลได้เป็นกำลังเสริมมาอีกหรือดูจากสารคดีมานะบางคนก็คือแบบโตขึ้นมามีความฝันอยากเป็นแบบทหารของคาเทลเลยอายุสิบสามเนี่ยก็ไม่อยากเรียนแล้วเอ้ยเข้ามาทำงานเลยดีกว่านะครับผมคาเทลก็เปิดรับนะครับอ่ะเข้ามาช่วยงานลองมาฝึกงานดูนู่นนี่นั่นก็เรียกได้ว่านี่เป็นอย่างแรกนะครับผมก็คือชาวบ้านเนี่ยมาด้วยใจเองเลยอยากจะช่วยอยากจะมาเพราะว่าแบบคาเทลเนี่ยก็ช่วยเหลือพวกเขาเยอะเหมือนกันนั่นเป็นสิ่งที่แลกกันมานะครับแล้วก็เรียกได้ว่านอกจากนั้นเองอ่ะในจุดนี้นะคาเทลอ่ะจากข้อมูลที่มีมาคือเรียกได้ว่าเหมือนมีผู้คนจากทุกแขนงเลยอ่ะพร้อมจะช่วยพวกเขาไม่ว่าจะเป็นหมอไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายไม่ว่าจะเป็นทนายไม่ว่าจะเป็นนักการเงินนะเพราะว่าคนเหล่านี้เองอ่ะก็เป็นคนที่คาเทลอ่ะจ่ายเงินช่วยที่บ้านเขาหรือว่าแบบจ่ายค่าเรียนอะไรให้ทั้งหมดเลยก็คือสนับสนุนแบบเต็มที่ full cost เลยนะครับอันนี้แหละก็คืออย่างแรกจากนั้นอย่างที่สองเนี่ยนะครับผมคือแบบเราก็เห็นว่าอุ้ยอย่างเงี้ยประเทศมันต้องคอร์รัปชันเยอะแน่ๆเลยถูกไหมคนมันจะแบบคอร์รัปชันอะไรขนาดนั้นทำไมมันปราบยากเหลือเกินเนี่ยเหตุผลก็เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยไอ้คอร์รัปชันที่แบบว่าจงใจจะคอร์รัปชันเลยเราคงไม่ต้องพูดหรอกแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เราเรียกกันว่า fear based corruption นะครับหรือว่าบางทีเองเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือเพราะว่าเรามี fear based ไงมีความกลัวเป็นฐานนะครับผมก็เลยต้องยอมช่วยคาเทลต้องยอมปิดปากเงียบเพราะว่าถ้าพูดแล้วเนี่ยกลัวตายนะครับผมหรือว่าถ้าแบบไม่ยอมร่วมมือเนี่ยเดี๋ยวถูกฆ่าตายเอานะครับหรือหนักกว่านั้นเองเนี่ยโอ้โหถ้าแบบคาเทลบอกให้ช่วยเงียบๆหน่อยนะห้ามบอกถ้าบอกเนี่ยเดี๋ยวฆ่าลูกเมียโอ้โหใครจะไม่อยากช่วยเลยครับผมก็ต้องถูกบังคับช่วยถูกป่ะอันนี้เป็นสายแบบมัดมือชกนะครับก็มีทั้งแบบให้แบบไม้อ่อนกับไม้แข็งเหมือนกันนะคาเทลเนี่ยแต่ก็เรียกได้ว่าโดยรวมเนี่ยนะครับผมก็มีทั้งสองแบบเลยแต่ในแบบที่สองเนี่ยจะไปเน้นตรงคอร์รัปชันซะมากกว่าว่าแบบเจ้าหน้าที่ในราชการอะไรแบบนี้ถ้าไม่ยอมทำถูกยิงตายอะไรแบบนี้นะครับผมหรือว่าแบบ คนที่แบบเอ้ยถ้าเปิดปากถูกยิงตายนะอะไรแบบนี้ก็อันนั้นอ่ะทุกคนคงจะรู้กันเป็นแบบพื้นฐานอยู่แล้วในชาวบ้านแถบๆนั้นนะครับว่าแบบเออห้ามพูดนะถ้าพูดเดี๋ยวถูกสาวถึงมาได้อะไรแบบนี้แล้วก็จะถูกคาเทลตามมาเก็บก็เป็นความกลัวด้วยเหมือนกันแต่อีกใจนึงเนี่ยโอ้โหด้วยเมืองพัฒนาได้ก็เพราะคาเทลเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับก็อยากที่จะช่วยคาเทลเหมือนกันถ้าท่านผู้ชมอยากลองไปฟังเองเนี่ยก็ลองไปหาฟังได้เลยแต่โดยรวมเนี่ยเรื่องราวมันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับว่าทำไมชาวบ้านถึงอยากจะช่วยแก๊งค้ายาชาวบ้านถึงแบบปกป้องเหลือเกินนะครับก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจ่ายเงินให้ไงเรียกง่ายๆว่าคือแบบก็ลงทุนให้อ่ะสร้างชีวิตให้อ่ะมีทั้งทีมฟุตบอลมีทั้งโรงพยาบาลมีทั้งโรงเรียนท่านผู้ชมคิดดูดิว่าถ้าเป็นชาวบ้านน่ะเป็นผมผมก็เลือกเลือกเลือกไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะคือแบบอยู่กันดารมากๆเลยวันนึงมีคนมาสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลให้อ่ะนะมากไปกว่านั้นแจกรถให้อีกอ่ะออกทุนการศึกษาลูกให้อีกอ่ะถูกป่ะลองเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเราเป็นเขาที่อยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะถ้าเราเป็นชาวบ้านที่โตมากับแบบโหความไม่มีอะไรเลยแล้ววันนึงเราได้มามันก็คงมีความแบบรู้สึกติดหนี้กันบ้างแหละอะไรแบบนี้นะครับก็ลองไปหาดูกันได้เพิ่มเติมเลยเรื่องสารคดีตรงนี้มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นจากช่อง Vice หรือว่าจะเป็นจากแบบพอดแคสต์ของโจโลแกนนะครับผมหรือว่าจะแบบมีอีกเต็มไปหมดเลยแต่ง่ายที่สุดถ้าอยากดูแบบมันแล้วก็สนุกด้วยเนี่ยซีรีส์ Narcos นะครับผมไปดูกันได้เลยครับสนุกมากๆนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เพิ่มเติมไปเป็นเรื่องที่แบบว่าแปลกๆเกิดขึ้นรอบทุกมุมโลกอะไรแบบนี้นะครับแน่นอนแหละพอเรามองมุมนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นด้านดีบ้างแล้วไงเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นเหรียญสองด้านหมดถูกปะมันไม่มีอะไรทั้งดีหมดแล้วก็เลวหมดคนที่เลวมากๆฆ่าคนไปมากมายอีกด้านหนึ่งของเขาก็ช่วยคนได้เหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อมาตลอดเลยว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งใดเป็นเหรียญด้านเดียวไม่ว่าคุณจะมองใครเลวที่สุดยังไงทุกคนต้องมีด้านดีและด้านเลวเสมอทันทีที่มันมีความดีอ่ะมันมีความชั่วแล้วครับทันทีที่มีความชั่วมันก็ต้องมีความดีเกิดขึ้นแล้วอยู่ที่ว่าใครจะทำมากทำน้อยแค่นั้นเองหรือว่าเราจะเห็นด้านไหนมากด้านไหนน้อยเท่านั้นเองนะครับก็อยากให้คลิปนี้เนี่ยเป็นวิทยาทานเป็นความรู้ให้กับทุกคนไปนะครับผมแล้วก็ลองไปคิดวิเคราะห์กันเองดูผมบอกเสมอเลยว่าช่อง Mystery World ของเราจะไม่บอกตรงๆไม่บอกเลยว่าอันเนี้ยเลวอันเนี้ยดีนะคนนี้มันเหี้ยคนนี้มันโคตรดีเลยเพราะมันไม่มีจริงอะทุกอย่างมันสมมุติขึ้นมาหมดมันอยู่ที่เราจะเลือกว่าเราจะมองด้านไหนอย่างตัวของเราเองเนี่ยหรือคุณเองที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่คุณก็คงเป็นเรื่องแย่ๆในใครสักคนหนึ่งถูกป่ะในเรื่องของใครสักคนหนึ่งและคุณเองก็ยังเป็นเรื่องที่ดีมากๆในเรื่องของใครสักคนหนึ่งในชีวิตของใครสักคนหนึ่งเหมือนกันยังไงก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วก็ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ